สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Fin Fun ซีรีส์อีกแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานวันนี้แอดก็กลับมาพร้อมกับซีรีส์วายเกาหลีมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะนั่นก็คือเรื่อง Blossom Campus นะคะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด หก อี พี ค่ะ แต่ละ อี พี ความยาวประมาณ ยี่สิบ กว่านาที เป็นเรื่องราวของมินแจ นักศึกษาเอกดนตรีประยุกต์ที่โอนหน่วยกิตมาเรียนที่มหาลัยแห่งหนึ่ง เมื่อเดินทางไปถึงที่นั่น เขาก็ดันหาตึกที่เขาจะเรียนไม่เจอ จนกระทั่งได้บังเอิญพบกับยุนชานพระเอกของเรื่องที่กำลังเดินผ่านมา เขาจึงไม่รอช้ารีบเข้าไปขอความช่วยเหลือทันที ซึ่งหลังจากนี้แอดจะขอเรียกมินแจว่านายเอก และยุนชานเป็นพระเอกนะคะ ทันทีที่พระเอกได้เห็นหน้าของนายเอก เขาก็รู้สึกถูกชะตาตั้งแต่แรกเจอ จึงอาสาพานายเอกไปส่งที่หน้าตึก แต่พระเอกเดินเร็วมากจนนายเอกแทบจะเดินตามไม่ทัน เมื่อไปถึงที่หมาย นายเอกก็แทบจะหมดแรง เลยขอบคุณพระเอกที่ช่วยเขาเอาไว้ แต่ยังไม่ทันที่จะได้คุยอะไรต่อ จู่ๆพระเอกก็หายตัวไปซะก่อน เมื่อจัดการธุระของเขาเสร็จแล้ว นายเอกก็ไปสมัครทำงานพาร์ทไทม์เป็นบรรณารักษ์ที่ห้องสมุด ซึ่งที่นั่นก็มีนักศึกษาจำนวนมากเข้าไปใช้บริการ และก็มีบางคนที่ไม่ได้เอาหนังสือเก็บไว้ที่เดิม นายเอกจึงพยายามเอาหนังสือเล่มนั้นลงมาจากชั้นวางหนังสือ แต่ก็ทำไม่ได้สักที สักพักก็มีใครบางคนเอื้อมมือไปหยิบหนังสือเล่มนั้นพอดี เมื่อนายเอกหันกลับมาก็รู้สึกคุ้นตา เพราะผู้ชายคนนั้นก็คือพระเอกนั่นเองค่ะ ทางด้านพระเอกที่หยิบหนังสือเล่มนั้นลงมา เขาจึงหันไปยิ้มให้นายเอกหนึ่งที โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าการกระทำของเขาที่ทำกับนายเอกแบบนี้ มันจะทำให้นายเอกใจเต้นโดยไม่รู้ตัว นายเอกจึงกลับมานั่งที่หน้าเคาน์เตอร์ และขอดูบัตรนักศึกษาของเขา แต่วันนั้นพระเอกดันลืมเอาบัตรนักศึกษาของเขามา นายเอกจึงขอชื่อและรหัสนักศึกษาจนได้รู้ว่าพระเอกเป็นนักศึกษาเอกวิชาเทควันโด แถมเขายังมีท่าทีแปลกๆ เพราะจู่ๆก็พยายามชวนคุย แถมยังตีสนิทนายเอกเหมือนอยากจะเป็นเพื่อนกันกับเขา แต่นายเอกก็ช็อต feel กลับไปด้วยการบอกกับเขาว่าที่นี่ห้องสมุด กรุณาลดเสียงของเขาด้วย พระเอกที่พยายามตื้อนายเอกอยู่นาน แต่นายเอกก็ไม่ยอมเป็นเพื่อนกับเขาสักที เขาจึงยอมกลับไปเรียน โดยที่ไม่รู้เลยว่าเขาได้ทำกระเป๋าตังค์ลืมไว้ที่หน้าเคาน์เตอร์ แต่หลังจากเหตุการณ์นี้ได้ผ่านไป พระเอกก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาจึงหาโอกาสพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้นายเอกได้เจอกับเขาทุกวัน จนนายเอกต้องหลบหน้าเขา วันต่อมาอาจารย์ที่ปรึกษาของนายเอกก็ได้แนะนำให้เขาได้รู้จักกับอูฮยอก นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งที่เรียนเอกเดียวกันกับเขา อาจารย์ที่ปรึกษาอยากให้นายเอกสนิทกับคนคนนี้ เพราะพวกเขาทั้งสองคนมีอะไรหลาย ๆ อย่างคล้าย ๆ กัน และคิดว่าคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนอย่างนายเอกน่าจะสนิทกับคนแบบนี้ได้ง่าย หลังจากที่ได้เจอกับอาจารย์ของเขาเสร็จ นายเอกก็ไปพักเที่ยง โดยการหาสถานที่เงียบ ๆ นั่งกินข้าวตามลำพัง แต่จู่ ๆ พระเอกก็โผล่มา แถมยังตามตื้อที่จะเป็นเพื่อนกับเขาให้ได้ นายเอกก็ไม่สนใจ พระเอกก็เลยยื่นหน้าเข้าไปใกล้ ๆ เพื่อจะกดดันเขา นายเอกเห็นแบบนั้นก็ใจเต้นแรงมาก เขาจึงพยายามหลบตาพระเอก จนพระเอกเปลี่ยนจากการจ้องตา แล้วหันไปกัดแซนด์วิชที่อยู่ในมือของนายเอกแทน จากนั้นก็บอกกับนายเอกว่ามื้อเที่ยงของนายเอกวันนี้เขากินไปหมดแล้ว วันหลังเขาจะชดใช้ โดยการพานายเอกไปกินของอร่อยๆด้วยกันแทน และแล้ววันต่อมาพระเอกก็นัดนายเอกไปที่คาเฟ่ด้วยกัน นายเอกจึงเอากระเป๋าตังค์มาคืนให้กับพระเอก พระเอกดีใจมาก เขาจึงเสนอตัวสอนวิธีการออกกำลังกายให้กับนายเอก แต่นายเอกบอกกับเขาว่าเขาทำงานพาร์ทไทม์ไม่มีเวลาไปออกกำลังกายกับเขาหรอกนะ พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ใช้ skill การอ้อนขั้นสุดของเขา จนทำให้นายเอกเผลอคล้อยตามและยอมตกลงทำตามในสิ่งที่เขาขอ เมื่อใช้วิธีนี้ได้ผลพระเอกก็ไม่รอช้ารุกนายเอกหนักขึ้นโดยการชวนนายเอกให้ไปกินข้าวกับเขาต่อแต่นายเอกก็ปฏิเสธเพราะเขามีงานบรรณารักษ์ที่ต้องไปทำที่ห้องสมุดต่อพระเอกจึงอ้อนเขาอีกซึ่งคราวนี้ก็ได้ผลนายเอกใจอ่อนอีกตามเคยโดยที่เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงปล่อยให้พระเอกมีอิทธิพลกับใจของเขามากขนาดนี้ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังออกจากร้านนายเอกก็สังเกตเห็นว่าคาเฟ่นี้กำลังรับพนักงานพาร์ทไทม์ทำให้เขาดีใจมากและเขาก็กำลังหางานเสริมอยู่พอดีหลายวันต่อมาพระเอกก็ได้เข้าไปคุยกับนายเอกที่ห้องสมุดซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่อูฮยอกเข้ามาคุยกับนายเอกพอดีพระเอกไม่พอใจมากจนทั้งคู่เริ่มทะเลาะกันนายเอกจึงบอกให้อูฮยอกไปหาหนังสือที่เขาต้องการหาส่วนพระเอกนั้นนายเอกก็ให้มาช่วยงานเขาที่ห้องสมุดแทนนั่นจึงทำให้ทั้งคู่เริ่มสนิทกันโดยความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็ไม่ได้รอดพ้นสายตาของอูฮยอกที่กำลังรู้สึกน้อยใจที่นายเอกสนิทกับพระเอกมากขนาดนั้นและความสนิทของพวกเขาก็ทำให้รุ่นพี่ในชมรมของพระเอกสงสัยก็เลยเข้าไปถามนายเอกว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันจริงๆหรอเพราะปกติพระเอกไม่เคยมีเพื่อนเลยคำถามนี้ทำให้นายเอกถึงกับแปลกใจส่วนทางด้านพระเอกก็เลิ่กลั่กเพราะกลัวนายเอกจะรับไม่ได้แต่พอได้ยินคำตอบของนายเอกที่บอกกับรุ่นพี่ในชมรมของเขาว่าใช่พระเอกคือเพื่อนของเขาเองทำให้พระเอกใจฟูขึ้นมากเขารับรู้ได้ทันทีเลยว่านายเอกจริงใจกับเขามากแค่ไหนพระเอกจึงเข้ามาช่วยงานนายเอกที่ห้องสมุดทุกวันจนความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเริ่มกลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันวันหนึ่งในขณะที่ทั้งคู่กำลังจะเอาหนังสือไปเก็บนายเอกก็ได้ถามพระเอกว่าทำไมพระเอกถึงไม่มีเพื่อนเลยล่ะแต่พระเอกไม่อยากตอบเขาจึงหันไปแกล้งนายเอกโดยการจักจี้ไปที่เอวของเขานายเอกจึงรีบดึงพระเอกเอาไว้ทำให้ทั้งคู่ได้บังเอิญกอดกันเมื่อได้ยินเสียงลมหายใจของอีกฝ่ายพวกเขาก็ยิ่งทำตัวไม่ถูกซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่อูฮยอกเดินเข้ามาในห้องสมุดพอดีนายเอกจึงพาพระเอกหลบเมื่ออูฮยอกเดินผ่านไปแล้วนายเอกก็ผละพระเอกออกพระเอกจึงถามนายเอกว่าทำไมเวลาที่นายเอกอยู่กับเขาแล้วอูฮยอกจะเห็นไม่ได้เลยงั้นหรอนายเอกก็เลยบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นและพยายามแยกตัวออกมาด้วยความเขินหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาพวกเขาก็แทบจะไม่ได้เจอกันเลยเพราะนายเอกต้องซ้อมดนตรีส่วนพระเอกก็ต้องซ้อมเทควันโดพระเอกจึงหาโอกาสชวนนายเอกไปที่บนดาดฟ้าด้วยกันจากนั้นก็อ้อนนายเอกให้เล่นเพลงที่เขาแต่งเองซึ่งตอนแรกนายเอกก็ไม่ยอมเพราะเขาไม่เคยให้ใครฟังเพลงนี้เลยแต่พอเห็น skill การอ้อนของพระเอกขนาดนั้นเขาก็ใจอ่อนและยอมทำตามสิ่งที่พระเอกขอแต่หลังจากที่ได้ฟังของนายเอกจบจู่ๆพระเอกก็น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวจนนายเอกสังเกตเห็นจึงเข้าไปถามว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าพระเอกจึงบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยจากนั้นก็หันหน้าหนีแต่นายเอกจับหน้าของพระเอกให้หันกลับมาพร้อมกับจ้องตาแล้วถามว่าทำไมถึงร้องไห้พระเอกใจเต้นแรงมากจึงจับมือของนายเอกเอาไว้ทำให้นายเอกก็ใจเต้นแรงเช่นกันแต่พอพระเอกปล่อยมือออกเพราะคิดว่าการกระทำของเขาในตอนนี้มันมากเกินกว่าเพื่อนไปแล้วแต่ทางด้านนายเอกที่คิดไกลเกินกว่าเพื่อนก็เป็นฝ่ายจับมือพระเอกแทนทั้งสองคนจ้องตากันนานมากจนพระเอกทนไม่ไหวก็เลยจุ๊บนายเอกไปหนึ่งทีนายเอกตกใจมากไม่คิดว่าพระเอกจะทำอะไรแบบนี้แต่ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรต่อ จู่ๆอูฮยอกก็เข้ามาซะก่อนทำให้พวกเขาทั้งสองคนต้องผละออกจากกัน นายเอกจึงขอร้องให้อูฮยอกกลับไปก่อน แล้วบอกกับเขาว่าเขามีเรื่องสำคัญที่จะต้องคุยกับพระเอก จากนั้นก็หันไปถามพระเอกว่าที่จุ๊บเขาเมื่อกี้มันหมายความว่ายังไงกัน แต่พระเอกเขินไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เลยวิ่งไปวิ่งมาแทน โดยที่พวกเขาทั้งสองคนไม่รู้เลยว่าบทสนทนาของพวกเขาทั้งสองคนเมื่อกี้ อูฮยอกได้ยินหมดทุกอย่าง วันต่อมาอาจารย์ที่ปรึกษาก็ได้มาหานายเอกเพื่ออยากจะคุยกับเขาเป็นการส่วนตัว จึงขอร้องให้พระเอกช่วยเฝ้าเคาน์เตอร์ให้หน่อย นายเอกจึงใช้โอกาสนี้ปรึกษากับอาจารย์คนสนิทของเขาเรื่องของพระเอก เพราะตอนนี้เขาไม่เข้าใจว่าความรู้สึกที่มีให้กับพระเอกนั้นมันใช่ความรักไหม อาจารย์ได้ยินก็ตกใจ แต่ก็ไม่ได้รังเกียจเขา แถมยังเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังอีกว่าเขาเคยมีความรู้สึกนี้มาก่อน เมื่อตอนที่เขาอยู่สมัยมัธยมต้น เขาแอบรักพี่สาวของญาติของตัวเอง แต่เป็นรักที่ไม่สมหวังนั่นก็เป็นเพราะความรักนั้นเป็นความรักระหว่างญาติ จนกระทั่งหลายปีผ่านไป ความรู้สึกนั้นมันยังคงอยู่กับเขามาโดยตลอด แต่กลับกันนายเอกยังได้เรียนรู้คำว่ารัก เพราะฉะนั้นควรใช้เวลาทั้งหมดคิดทบทวนให้ดี เชื่อในความรู้สึกของตัวเองแล้วนายเอกก็จะได้คำตอบ แล้วเมื่อได้คำตอบแล้วก็ควรทำตามเสียงของหัวใจของตัวเองซะ นายเอกได้ยินคำพูดของอาจารย์ของเขาก็ทำให้เขาเริ่มคิดได้ และเขาก็แอบคิดขึ้นมาในใจว่าเขาคิดถูกแล้วที่มาปรึกษาอาจารย์ เพราะอาจารย์เป็นคนเดียวที่รักและเอ็นดูเขามาโดยตลอด เขาจึงไม่ลังเลเวลาที่มีปัญหา และเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง ก่อนที่จะเป็นฝ่ายบอกกลับอาจารย์ไปว่า แต่การที่อาจารย์แอบรักพี่สาวญาติของตัวเองก็ไม่ได้ผิดหรอกนะคะ เพราะความรักมันห้ามกันไม่ได้ อาจารย์ได้ยินก็ซึ้งใจในตัวลูกศิษย์ของเขาเป็นอย่างมาก ซึ่งบทสนทนาของอาจารย์และลูกศิษย์ของเขานะคะ นั่นก็คือนายเอก แอดจะบอกว่าเป็นบทสนทนาที่ดีมากๆ คำพูดของอาจารย์มันลึกซึ้งกินใจมากจริงๆค่ะทุกคน และแอดอยากให้ทุกคนตามไปฟังนะคะ ตัดภาพกลับมาที่นายเอก เมื่อเขาปรึกษากับอาจารย์ของเขาเสร็จ เขาก็ได้กลับมาทำงานที่ห้องสมุดต่อ แต่เมื่อมาถึงก็แทบจะลมจับ เพราะพระเอกกำลังเถียงอยู่กับอูฮยอก จนเขาต้องแยกทั้งคู่ออกมา เมื่อมีโอกาส อูฮยอกจึงถามพระเอกว่าตอนที่เขาอยู่บนดาดฟ้าคุยอะไรกับนายเอกอย่างนั้นหรอ พระเอกได้ยินก็ตกใจมาก เพราะกลัวอูฮยอกจะเห็นเข้า เขาจึงถามกลับไปว่าเขาสองคนพูดอะไร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอูฮยอกอย่างนั้นหรอ ถึงจะบอกกับอูฮยอกไปแบบนั้น แต่เขาก็เก็บคำถามของอูฮยอกไปคิดทั้งวัน จนเขาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนนั้นเขาต้องจูบกับนายเอกด้วย แต่ถึงจะไม่เข้าใจความรู้สึกที่มีให้กับนายเอกในตอนนี้ เขาก็ยังจะซื้อน้ำไปให้นายเอกแต่วันนั้นอธิบดีมาที่ห้องสมุดนายเอกจึงให้พระเอกกลับไปก่อน แต่พระเอกก็ยังเลือกที่จะรอนายเอกทั้งวัน พอนายเอกเลิกงานแล้วเห็นว่าพระเอกยังรอเขาอยู่จึงเข้าไปถามว่านี่พระเอกรอเขาอยู่อย่างนั้นหรอ ทำไมไม่กลับบ้าน ค่อยมาวันหลังก็ได้ พระเอกได้ยินก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องนั่งรออยู่ตรงนี้ด้วย นายเอกจึงค่อยๆก้มมองพระเอกจนพระเอกเขินหูแดงไปหมด จากนั้นนายเอกก็หยิกไปที่แก้มเขาหนึ่งทีเพื่อเรียกสติพระเอกกลับมา พระเอกจึงดึงนายเอกเข้ามากอดและอ้อนพร้อมกับบอกว่าไม่เจอนายเอกหนึ่งวันคิดถึงเขามากนายเอกจึงทำตัวไม่ถูก ก็เลยผลักพระเอกออกแล้วบอกกับพระเอกว่าขอโทษที่วันนี้เขาไม่มีเวลาให้เลย แต่พระเอกก็ไม่ได้โกรธเขา นายเอกรวบรวมความกล้า จึงถามกลับพระเอกไปว่าทำไมพระเอกถึงชอบอยู่กับเขาล่ะ พระเอกจึงใช้มือของเขาแตะไปที่หน้าอกของนายเอกแล้วบอกกับนายเอกว่าเขาชอบจิตใจของนายเอกนะ เมื่ออีกฝ่ายได้ยินแบบนั้นก็ใจเต้นแรงมาก จนพระเอกแซวว่าเดี๋ยวก็ได้ตายกันพอดีทำไมใจเต้นแรงขนาดนี้ นี่นายชอบฉันขนาดนั้นเลยงั้นหรอ นายเอกจึงรีบตั้งสติแล้วถามกลับไปว่าเอาดีๆ เขาอยากรู้คำตอบที่แท้จริงว่าทำไมพระเอกถึงชอบมาอยู่กับเขา พระเอกก็เลยตอบไปด้วยสีหน้าจริงจังว่าเพราะพวกเขาทั้งสองคนเหมือนกันมาก มากจนพวกเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้ เขาดูเหมือนจะเป็นคนเพื่อนเยอะก็จริง แต่จริงๆแล้วเขาเลือกคบเพื่อน และเขาก็ไม่ยอมเปิดใจให้กับใครมาก่อนด้วย นายเอกที่ไม่เคยเห็นมุมนี้ของพระเอกมาก่อนก็ถึงกับอึ้งเพราะไม่คิดว่าพระเอกจะจริงจังได้ขนาดนี้ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เหมือนจะไปกันได้ด้วยดี แต่แล้ววันหนึ่ง เมื่ออาจารย์ให้ทำโปรเจกต์งานโดยจะต้องถ่าย เอ็ม วี ประกอบเพลงที่นายเอกแต่งเอาไว้ ทำให้นายเอกต้องออกไปถ่ายภาพกับอูฮยอกกันสองคน อูฮยอกดีใจมากที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันกับเขา เมื่อนายเอกกลับไปถึงมหาลัย เขาจึงไปหาพระเอกที่ห้องซ้อม และบังเอิญไปได้ยินรุ่นพี่กำลังดุพระเอกว่าเขาควรจะโฟกัสเรื่องการซ้อมมากกว่านี้ เพราะอีกไม่กี่วันก็ใกล้จะถึงการแข่งขันแล้ว ไม่ใช่เอาเวลาไปคุกกับนายเอกที่ห้องสมุดถามจริงๆเถอะ พวกเขาทั้งสองคนเป็นอะไรกันแน่ พอได้ยินคำถามนี้ขึ้นมา พระเอกก็ไม่รู้จะบอกยังไงดี ก็เลยตอบรุ่นพี่ของเขาไปว่า พวกเขาทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันธรรมดาทั่วไปเท่านั้น ทำให้นายเอกที่ได้ยินก็ถึงกับเสียใจมาก เขาจึงรีบเดินออกจากห้องนั้นมา พอพระเอกเห็นว่านายเอกมาหาเขา พระเอกเห็นแบบนั้นก็รีบตามมาทันที แต่นายเอกไม่อยากคุยกับเขา พระเอกจึงถามว่านายเอกเป็นอะไร แต่นายเอกก็ตอบไปว่าเขาเป็นเพื่อนธรรมดาเหมือนกับความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนยังไงล่ะ พระเอกได้ยินก็เลยถามกลับไปว่าก็พวกเราเป็นแค่เพื่อนกันไม่ใช่หรอ นายเอกน้อยใจมาก จึงตอบกลับพระเอกกลับไปว่าเขาไม่เคยรับปากว่าจะเป็นเพื่อนกันกับเขา คำพูดนี้ถึงกับทำให้พระเอกอึ้งไปในทันที เขารู้สึกเจ็บปวดหัวใจของเขา วันเวลาผ่านไป นายเอกก็ไม่ยอมตอบแชท ไม่ยอมคุยกับเขาเลย พระเอกเสียใจมาก และเขาก็ไม่รู้จะไปปรึกษากับใคร เพราะเขาไม่มีเพื่อนเลย จนสุดท้ายเขาก็ได้ตัดสินใจไปหาอาจารย์ของนายเอก เพราะอาจารย์เป็นคนเดียวที่รู้จักนายเอกดีที่สุด และเป็นคนที่ให้คำแนะนำดีมากๆ เมื่ออาจารย์ได้ยินเรื่องราวของพวกเขาทั้งสองคน เขาก็มองออกในทันทีเลยว่าทั้งคู่ต่างตกหลุมรักกัน แต่ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างกำลังสับสนกับความรู้สึกของตัวเอง จึงให้คำแนะนำกับพระเอกไปว่านายเอกกับพระเอกนิสัยคล้ายกันมาก นายเอกจะเป็นคนเงียบๆ และรักชีวิตสันโดษเลยเปิดใจให้กับใครได้ยาก เขามีวิธีเอาตัวรอดในสังคมในแบบของเขา เขาจึงสร้างหน้ากากขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเอง นั่นจึงทำให้เขาเป็นคนเย็นชา แต่จริงๆแล้วเขามีด้านที่อ่อนไหว การที่เขาเปิดใจรับพระเอกมาเป็นเพื่อนมากขนาดนั้น นั่นก็แปลว่าเขาชอบพระเอกไม่ใช่หรอ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพระเอกจะค้นพบคำตอบของตัวเองไหม พระเอกได้ยินก็ยิ้มออกมา และเขาก็รู้แล้วว่านายเอกน่าจะคิดเหมือนเดียวกันกับเขา พระเอกจึงไปขอโทษนายเอกพร้อมกับอธิบายว่าที่เขาพูดวันนั้นกับรุ่นพี่ของเขาไป เขาก็แค่พูดไปงั้นๆ ไม่ได้หมายความแบบนั้นเลย นายเอกได้ยินก็เลยบอกกับพระเอกไปว่างั้นก็ปล่อยผ่านไปสิ นายจะมาสนใจกับความรู้สึกของฉันทำไม ปล่อยมันไปงั้นๆแหละ แล้วทั้งคู่ก็เริ่มทะเลาะกัน พระเอกรับรู้ได้ทันทีเลยว่านายเอกโกรธเขามาก จึงทำได้แค่เพียงถอยออกมา และรอให้นายเอกสงบสติอารมณ์ของตัวเอง เขาจึงทำได้แค่เพียงแอบมองนายเอกอยู่ห่างๆ จนหลายวันผ่านไป นายเอกป่วยหนัก และไม่ได้มาที่มหาลัยเลย พระเอกก็เลยไปถามอาจารย์ที่ปรึกษาของนายเอกว่าบ้านนายเอกอยู่ที่ไหน จากนั้นก็ไปหาเขาที่บ้าน นายเอกที่รู้ว่าพระเอกมาเยี่ยมเขาก็ตกใจมาก จึงรีบออกไปแต่งตัว จากนั้นก็ไปเปิดประตูต้อนรับพระเอก พร้อมกับบอกพระเอกว่าสภาพเขาตอนนี้โทรมมาก คุยกันแค่นี้แล้วให้พระเอกกลับไปก่อนได้ไหม พระเอกก็เลยยื่นโจ๊กที่เขาทำเองมาให้ พร้อมกับบอกนายเอกว่างั้นรับนี่ไปก่อนแล้วเขาจะกลับไปแต่พอนายเอกยื่นมือออกมารับของพระเอกก็ถือวิสาสะเข้าไปในบ้านของนายเอกจนนายเอกต้องโวยวายพระเอกก็เลยบอกกับนายเอกไปว่านายเอกจะเจ้าคิดเจ้าแค้นเกินไปแล้วนะเขาอุตส่าห์มาง้อขนาดนี้แล้วจะไม่ให้อภัยกันหน่อยหรอพระเอกจึงอาสาป้อนโจ๊กนายเอกจากนั้นก็เข้าไปกอดนายเอกจากทางด้านหลังพร้อมกับขอโทษเขาจนในที่สุดพวกเขาทั้งสองคนก็กลับมาคืนดีกันสักพักเสียงกริ่งหน้าบ้านของนายเอกก็ได้ดังขึ้นเพราะอูฮยอกมาเยี่ยมเมื่อทั้งสามคนได้อยู่ด้วยกันบรรยากาศในห้องก็เริ่มแปลกๆจนนายเอกต้องเป็นฝ่ายเริ่มชวนคุยแต่อูฮยอกก็ขัดตลอดจนพระเอกน้อยใจก็เลยขอตัวกลับบ้านนายเอกจึงขอโทษอูฮยอกและรีบตามเขาออกมาพระเอกเห็นแบบนั้นก็หันไปดุนายเอกว่ายังไม่หายป่วยทำไมถึงออกมาแบบนี้นายเอกก็เลยบอกกับพระเอกไปว่าเขามีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับพระเอกให้ได้จากนั้นก็รวบรวมความกล้าบอกชอบพระเอกไปแต่เขาก็ยังสับสนว่าควรจะชอบพระเอกไหมพอเวลาเขาชอบใครคนคนนั้นก็มักจะจากไปโดยตลอดอย่างเลี่ยงไม่ได้พระเอกได้ยินก็เลยตัดสินใจบอกกับนายเอกไปว่าฉันจะไม่เป็นแบบนั้นแน่นอนต่อให้มีเหตุการณ์ที่เลี่ยงไม่ได้ฉันก็จะไม่จากไปแต่ขอแค่นายเชื่อใจฉันก็พอนายเอกได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาที่ในที่สุดเขาก็ได้เจอกับคนที่รักเขาสักทีนายเอกจึงเป็นฝ่ายดึงพระเอกลงมาจูบแต่เมื่อทั้งสองคนผละออกจากกันพระเอกก็เป็นฝ่ายโน้มตัวลงไปจูบนายเอกอีกทีแล้วทั้งคู่ก็ตกลงที่จะคบกันนายเอกก็เลยตัดสินใจไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านกาแฟเมื่อพระเอกรู้ก็ตามไปช่วยนายเอกนายเอกเห็นแบบนั้นก็ดีใจมากที่พระเอกคอยอยู่ข้างๆเขาแบบนี้นายเอกก็แอบเก็บเค้กไว้ให้พระเอกทานพระเอกจึงชวนเขามาทานด้วยกันแต่นายเอกบอกว่าเขาไม่ชอบของหวานพระเอกก็เลยเอาเค้กไปป้ายที่ปากของนายเอกแล้วถามว่าแบบนี้ล่ะชอบไหมจากนั้นก็โน้มตัวลงไปจูบเขาทั้งสองคนจูบกันอยู่นานมากจนเกือบจะลืมไปว่างานของพวกเขายังไม่เสร็จจนกระทั่งหลายชั่วโมงต่อมานายเอกก็เตรียมตัวที่จะปิดร้านพระเอกก็เลยถามนายเอกว่าเหนื่อยไหมเพราะนายเอกทั้งเรียนและทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยจากนั้นก็จับมือของนายเอกมาลูบเบาๆด้วยความทะนุถนอมนายเอกเห็นก็รู้สึกดีมากจึงบอกกับพระเอกไปว่าเขายังไหวอยู่เดี๋ยวเขาจะไปล้างจานต่อพระเอกจึงบอกกับนายเอกว่านายเอกพักเถอะเดี๋ยวเขาจะเป็นคนทำงานที่เหลือให้เองนายเอกรู้สึกดีมากที่พระเอกยอมทำทุกอย่างเพื่อเขามากขนาดนี้จนเขาเผลอหลับไปเมื่อพระเอกจัดการทุกอย่างเสร็จเขาก็เข้าไปปลุกนายเอกเพื่อที่จะปิดร้านด้วยกันพระเอกจึงบอกกับนายเอกว่าสงสัยเขาต้องหาเงินให้ได้เยอะๆแล้วล่ะเพราะนายเอกจะได้สบายนายเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยหันไปแซวพระเอกว่าเขาผูกโบผ้ากันเปื้อนยังไม่ตรงเลยแล้วจะไปทำอะไรได้พอได้ยินแบบนั้นก็เข้าทางพระเอกเขาก็เลยแซวกับนายเอกไปว่าของนายเอกก็เบี้ยวเหมือนกันนั่นแหละแล้วอาสาจะผูกให้จังหวะที่นายเอกหันกลับไปพระเอกก็ได้ดึงนายเอกเข้ามาหาเขาจากนั้นก็หันไปจูบนายเอกอยู่นานมากเมื่อเจ้าของร้านกาแฟกลับมาแล้วเห็นว่าพระเอกมาช่วยงานนายเอกโดยที่ไม่ได้รับค่าจ้างเขาจึงเห็นถึงความมุ่งมั่นพยายามของพวกเขาทั้งสองคนจึงตัดสินใจรับพระเอกให้เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ด้วยกันวันเวลาผ่านไปทั้งคู่หวานและตัวติดกันมากแต่เหมือนความสุขที่มีกำลังจะหมดลงพอระหว่างที่ทั้งคู่กำลังจะออกไปซื้อของด้วยกันอยู่นั้นนายเอกก็ได้พบกับใครบางคนที่ทำให้เขาถึงกับชะงักและเอ่ยถามว่าเขามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่และซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้จบลงค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวความรักของพระนายจากเรื่อง Blossom Campus นะคะแน่นอนค่ะว่าจบแบบปลายเปิดขนาดนี้แอดคิดว่าผู้กำกับน่าจะทำภาคสองนะคะแต่รายละเอียดเรื่องซีรีส์ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ค่ะ หากมีการอัปเดตยังไงเดี๋ยวแอดจะแจ้งอีกทีนะคะ ส่วนคลิปนี้แอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ